สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนเนี่ยไปชมความสวยของบอนสีกันค่ะ นี่ตัวนี้เลยนะคะเขามีชื่อเรียกว่าเทพเทวฤทธิ์ค่ะ เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักนะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมชัดๆกันค่ะ นี่นะคะคือความสวยของเทพเทวฤทธิ์ เห็นไหมว่าที่ใบของเขาค่ะ ด่างทุกใบเลยนะคะ คือต้นนี้สวยมากๆค่ะ จริงๆแล้วอะถ้าเขาแผลงอะบางต้นก็ไม่ด่างนะคะ แต่สำหรับต้นนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าฟอร์มสวยใบสวยแล้วก็ด่างสวยด้วยค่ะ ที่ใบเห็นไหมคะว่าสีของเขาเนี่ยจะมีแบบหลากหลายสี ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูนะคะ ไล่สีไปสีแบบออกแบบเอ่อเขียวเขียวเข้มนะ แล้วก็ไปถึงเขียวอ่อนนะคะ ส่วนที่ก้านค่ะ ก้านก็จะมีสองสีด้วยนะ เห็นไหมคะ ก้านจะเป็นสีแบบชมพูแดงๆ แล้วก็สีเขียว นี่คือความสวยความมหัศจรรย์ของบอนสีแต่ละชนิดนะคะ อ่า นี่ก็คือเทพเทวฤทธิ์ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะคะ กระถางนี้เราปล่อยนะ ราคากันเองเลย ถ้า ทักมาจากในช่องนะคะ ลดราคาให้พิเศษเลยก็สอบถามมาได้นะคะ แอดไลน์จากเบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกหนึ่งสี่เก้าสามหกเจ็ดสี่ห้า ค่ะ ก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะ เราไม่ได้ลงราคาไว้ให้เนาะ เพราะว่าบางทีแบบเอ่อน้องอาจจะยังไม่มีเจ้าของกว่าจะทักมาน้องโตขึ้น หรือว่าน้องอาจจะผลัดใบเหลือใบน้อย ก็ตามราคาตามความสวยของเขานะคะสำหรับบอนสีเทพเทวฤทธิ์เป็นอีกหนึ่งตัวค่ะ ที่น่าสะสมไว้นะคะ แล้วก็ยังไปอีกได้ไกลเลยค่ะ ลองไป search ดูในเเว็บต่างๆได้นะคะ ว่าเทพเทวฤทธิ์ถ้าเป็นแบบต้นแม่จะสวยขนาดไหน พอดีวันนี้เราหยิบแต่ต้นลูกมาให้ได้ชมเนาะ เอาไว้เราจะนำต้นแม่มาให้เพื่อนๆได้ชมกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับช่อง YouTube ของเรานะคะ เราก็จะมีบอนสีหลายๆสายพันธุ์มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ แล้วสำหรับต้นนี้นะคะ ถ้าใครได้รับไปเนี่ยรับรองค่ะว่าต้องถูกใจแน่ๆค่ะ เห็นไหมคะกำลังแทงหลอดมาด้วย แล้วเนี่ยค่ะอีกไม่นานก็จะกางใบนะคะ แล้วหลอดนี้นะเห็นไหมว่าคือป้ายมาแล้ว โดยที่เราไม่ต้องลุ้นเลยค่ะว่าเขาจะป้ายหรือเปล่า เพราะว่าดูจากฟอร์มแล้วก็ใบอื่นๆของเขานะคะ คือป้ายแล้วทุกใบ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจรีบทักมานะคะ มีต้นนี้ที่สวยที่สุดอยู่ต้นเดียวค่ะนะคะ มา rare item ไปด้วยกันนะคะสำหรับบอนสีค่ะ บอนสีสวยๆ บอนสี NaNa สามหกห้า Day นะคะ ตัวนี้เทพเทวฤทธิ์ทักมาได้เลยค่ะ ก็ขอย้ำกันอีกรอบนะคะ แอดไลน์จากเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม หกเจ็ดสี่ห้า ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม หกเจ็ดสี่ห้า ค่ะ หรือว่าจะแอดเฟซมาก็ได้นะคะ จะทิ้งเฟซไว้ ด้านข้างนี้เลยนะคะ ชื่อเฟซว่าสวนคุณตาค่ะ